นะครับ วันนี้ก็มาเจอผมนะครับ MC Money Channel นะครับ วันนี้เราก็จะมาอยู่ในแพลตฟอร์มนะครับที่ ขุดเหรียญนะครับเหรียญตรอนนะครับ หรือเหรียญTRX นะครับ วันนี้ก็จะมาต่อกับ part ที่แล้วนะครับ เพราะว่า part นี้เราจะทำการถอน เหรียญ TRX ให้เพื่อนๆดูนะครับสำหรับใครที่สมัครเข้ามาใหม่หรือยังไม่รู้วิธีการสมัครนะครับ ก็มาฟังผมในคลิปนี้ได้เลยนะครับ ลงทะเบียนเข้ามานะครับ ก็คือคลิกลิงก์เข้ามาก็จะมาโผล่หน้านี้นะครับ ให้คลิกคำว่าลงทะเบียนนะครับ ลงทะเบียนบัญชี ครับผมอันดับแรกเราก็ใส่เบอร์มือถือนะครับ ที่ใช้งานจริงแล้วก็ รหัสใช้งาน2อันเลยนะครับ ก็คือ ตอนถอนมันจะมีนะครับ แล้วก็ ใส่รหัสความปลอดภัยนะครับ ก็คือตั้งเหมือนกันเลยก็ได้นะครับ ส่วนรหัสเชิญนะ ถ้าคลิกลิงก์ใต้คลิปมานะครับ มันก็ จะขึ้นนะครับ ส่วนนี้ก็ใส่รหัสยืนยันไปนะครับ แล้วก็กด ลงทะเบียนครับ พอลงทะเบียนเสร็จก็จะขึ้นมาหน้าตาแบบนี้นะครับ โอเค ก็จะขึ้นมาหน้าตาแบบนี้นะครับ เราก็ให้ทำการใส่เบอร์มือถือกับ รหัสผ่านของเรานะครับ แล้วก็กดยืนยันนะครับ แล้วกดเข้าสู่ระบบนะครับ ผมขออนุญาตใส่ก่อนครับ โอเคครับผมหลังจากที่เราเข้ามาแล้วนะครับ เราก็มาอยู่หน้าตาแบบนี้นะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็ให้มาคลิกเช็คอินรับโบนัสครับ ส่วนตัวผมก็รับแล้วนะครับ ก็มาคลิกตรงนี้นะ ก็จะได้วันละ1เหรียญถึง2เหรียญนะครับ ครับผมกิจกรรมตรงนี้ก็ จะกดถ้าสมมุติว่าครบ 28 วันเมื่อไหร่นะครับ ระบบก็จะทำการรีเซ็ตมาเป็น 1 วันใหม่ ก็คือ สายฟรีสามารถเล่นได้นะครับ ตรงนี้เพื่อนๆห้ามพลาดนะครับ ก็คือล็อกอิน 7 วันนะครบ 7 วันจะได้เพิ่มอีก 500 นะครับ ก็ตามจำนวนที่เพื่อนเห็นนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ผมก็จะ มากดถอนให้เพื่อนๆดูนะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็มี 12 เหรียญนะครับ ผมก็ จะถอน 12 เหรียญเลยนะครับ โอเค ตรงนี้เราก็ใส่ยอด เงินคงเหลือนะ 12 โอเค เสร็จแล้วก็ไปที่กระเป๋าเงินนะครับ กระเป๋าเงินของเรานะครับ คัดลอกมาเลยนะครับ โอเค คัดลอกกระเป๋ามา นำมาใส่นะครับ แล้วก็กดรหัสความปลอดภัยนะครับ ขออนุญาตใส่นะครับตรงนี้ โอเค พอเราใส่เสร็จแล้วนะครับเราก็คลิก ยืนยันนะครับ โอเคเราก็ถอนสำเร็จนะครับ ก็คือเราก็รอครับ ระหว่างที่รอผมก็จะอธิบายนะครับว่าการลงทุนมีแบบไหนบ้างครับ เราก็คลิกกลับมานะครับ แล้วก็ กลับมาตรงนี้ เราก็คลิกว่าเวลาเพื่อนๆนะครับ ฝากเงินนะครับ เราก็คลิกมาตรงนี้ คลิกมาตรงฝากเงินนะครับ แล้วก็ คัดลอกสำเนานะครับ เอาไปฝากนะครับ เวลาฝากเสร็จนะครับ เราก็ต้องกด เราฝากเสร็จนะครับ เราก็ต้องกดฝากเสร็จตรงนี้ให้กดย้ำๆนะครับ จนกว่ามันจะขึ้นนะครับ แล้วเราก็มาดูนะครับ แล้วเราก็
มีแอปหาคู่แอปไหนฟรีบ้าง
คลิกเข้ามาตรง เริ่มรับรายได้นะครับ ตรงนี้ ครับผม คลิกเข้าไปเลย มันจะมีแบบ ลงปักหลักกับลงทุนนะครับ ก็คือลงปักหลักคืออะไร ก็คือลงปักหลักก็คือวิธีการสร้างรายได้นะครับ ตามสัญญานะครับ ลักษณะของสกุลเงินนะครับ เป็น VIP นะครับ ก็คือถ้าสมมุติว่า เราลงเยอะเราก็ได้เยอะนะครับ ลงน้อยเราก็ได้เยอะหน่อยนะครับ แต่ว่าการลงปักหลักนี่มันจะ ใช้ ก็คือมัน จะใช้เวลา คืนทุนมันช้านะครับ แต่ว่าได้รับรายได้ทุกวันนะครับ ตัวนี้ผมก็ลงทุนไปอยู่ที่300 กว่าเหรียญนะครับ ก็ได้รับปันผลรายวันมาก็ประมาณ 6-7 เหรียญต่อวันครับ เห็นมันขึ้นอย่างนี้ไม่ใช่นะครับ มันเอาไปหารอีกทีนะครับ เพราะว่ามันเป็นอย่างนี้นะครับ เราก็ คลิกเข้าไป โอเค แล้วก็ถ้าเริ่มปักหลักนะครับ ให้เพื่อนๆคลิกเริ่มปักหลัก แล้วก็ใส่จำนวนที่เพื่อนๆอยากลงครับ ตรงนี้ แล้วก็ใส่รหัสความปลอดภัย คลิกยืนยัน แล้วรอประมาณเที่ยงคืนนะครับ มันจะเข้ามานะ มันจะรีเซ็ตทุกเที่ยงคืนนะครับ รายได้ของเราจะเข้ามา โอเคครับผม ตรงนี้ ก็ เราออกมาหน้านี้นะครับ แล้วก็มาคลิก แผนการลงทุนนะครับ แล้วก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็จะมีแผน 1 วันก็คือได้ทั้งทุนได้ทั้งกำไรคืนนะครับ ก็คือตรงนี้ 1 วันนี่เขาจำกัดแค่ 1 วันนะครับ ก็คือ 1 วันสามารถลงได้แค่ครั้งเดียว ครับผม ก็คือจำกัดแค่ได้แค่รอบเดียวนะครับ ที่เหลือจะเป็นแผนการลงทุนนะ 7 วันนะครับ ได้ 3% 10 วันได้ 5% อย่างนี้นะครับ ตกเฉลี่ยกันไปนะครับ 15% ได้ 7% นะครับ แล้วแต่นะครับ ตรงนี้ผมก็ขออธิบายแบบย่อๆก่อนนะครับ ส่วนใครที่จะลงทุนก็ คิดคำนวณดูดีๆนะครับว่า น่าลงทุนไหม การลงทุนมีความเสี่ยงไหม ทุกการลงทุนนะครับ มีความเสี่ยงหมดนะครับ อยู่ที่เราจะรับได้ไหม ก็ขอบอกตรงนี้ว่า ตอนนี้ลงทุนได้นะครับ ลงได้แต่ไม่จำเป็นที่ต้องลงเยอะเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ลงอยู่ แล้วก็ การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ โปรดศึกษาข้อมูลก่อนทำการลงทุนทุกครั้งนะครับ เมื่อทำการลงทุนนะครับ ตอนนี้เราก็รอยอดเข้านะครับ เราก็คลิกมาดูตรงที่ ตรงนี้นะครับ โอเคบันทึกการถอนนะครับ เราก็มาดูกันว่า การถอนนะครับ โอเคกำลังถอนนะครับ เดี๋ยวเราก็รอเหรียญเข้ากระเป๋านะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่เรารอนะครับ ตรงนี้ก็ได้บันทึกความสำเร็จนะครับ เหรียญก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ขึ้นแจ้งเตือนตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆดูนะครับ ตรงนี้เห็นไหม12 เหรียญ เราก็คลิกเข้าไปดูในกระเป๋าเรานะครับ โอเค นี่นะครับ 12 เหรียญนะครับ โอนเข้ามาเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็คลิกกลับมาดู ตรงนี้นะครับ โอเค ขึ้นมาแล้วนะครับ 12 เหรียญ เมื่อกี้ผมก็ไม่มีสักเหรียญเลยนะครับ ก็คือ ขึ้นมานะครับ 12 เหรียญ แป๊บนึง 12 เหรียญ ตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่ครับ บวก12 โอเคนะครับ ถือว่าถอนเร็วอยู่นะครับรอประมาณไม่ถึง
มีแอปหาคู่แอปไหนฟรีบ้าง
3 นาทีนะครับ ก็โอเคครับผม แล้วก็มาดูตรง พูดถึงว่าไอ การเชิญเพื่อนนะครับ การเชิญเพื่อนมี 3 ระดับนะครับ ก็จะมีระดับ 1 ระดับ 2 แล้วก็ระดับ 3 นะครับผม เมื่อ มีเพื่อนเติมเงินเข้ามาเราก็จะได้รับเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 12% แล้วก็ 5% นะครับ แล้วก็ 3% นะครับ ตาม คือเพื่อนสมัครเข้ามานี่เราได้ 100 ก็จริงนะครับ แต่ว่าตรงนี้มันไม่สามารถเอาไปทำอะไรได้ จนกว่าจะมีเพื่อนลงทุนเราถึงจะได้นะครับ ฝั่งตรงนี้นะครับ ส่วนการเช็คอินนี่เราเช็คอินนี่เราสามารถเอาที่เช็คอินเอาไปลงทุนแล้วก็ถอนทุนได้ก็คือ ผู้เล่นฟรีสามารถถอนได้นะครับ ตรงนี้ ก็ จะมีประมาณนี้นะครับ ก็ใครที่ กำลังมองหารายได้นะครับ สายฟรีนะครับ ลงทุนก็ได้นะครับ ลงทุนก็ได้เยอะ นะครับผมจะทิ้ง ลิงก์ใต้คลิปไว้ให้นะครับ เพื่ออธิบายนะครับ ใครไม่เข้าใจอะไรให้มาดูคำถามตรงนี้นะครับ ทุกอันเลยนะครับ ก็จะมีการอัปเดตแล้วก็ติดต่อแอดมิน ได้ตลอดนะครับ แอดมินเขาก็จะมีที่ ติดต่อไว้ให้นะครับ ตรง นี้นะครับ บริการออนไลน์ตรงนี้นะครับ ครับผม แพลตฟอร์มนี้ก็ยังเปิดมาไม่นานครับ ยังน่าลงทุนอยู่นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ก็ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิป ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ